สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้ฟิล์มพา เอฟ ซี มาเที่ยวชมในทุ่งนายามเย็นๆอย่างนี้นะครับผม นี่ครับบรรยากาศที่ท้องทุ่งนานะทุกคนนะ นี่มีต้นตาลด้วยนะครับแล้วก็ ดวงอาทิตย์กระจังกำลังจะรับขอบฟ้านะครับทุกคนนะครับ แมงกาบี้ก็ขี่เจ้าบีดอาร์มานะครับนี่ รถเก่านะครับที่แมงกะบี้มีสะสมนะครับคันนี้คือบีดอาร์นะ คันนี้ซื้อตั้งแต่สมัยอยู่กกอกนะครับ อ่ารถ เอาไว้ขี่ถ่ายคลิปของเรา นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูดวงตะวันกำลังจะตกดินกันนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะพาไปดูทุ่งนานะครับ เราก็จะซูมเข้าไปนะครับทุกคน ก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็สวยงามเนาะนะครับเป็นภาพที่สวยจริงๆ ท้องฟ้าเป็นสีออกแดงๆนะครับ ออกแดงๆเลย อันนี้เป็นสีธรรมชาติเลยครับทุกคนผมไม่ได้ปรับนะครับ เนี่ยอีกแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวตะวันก็จะรับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะมีนกกระยางนะครับที่บิน บินอยู่รอบๆนะครับสีขาวๆนะครับ สีมันออกแดงๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ครับ กำลังจะรับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นทุ่งนาที่เขากำลัง จะหว่านข้าวนะครับเขาเรียกว่าย่ำย่ำนาแล้วก็เตรียมที่จะ หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปนะครับ บางแปลงก็ ยังไม่ได้เกี่ยว นะครับ เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี นะครับไปดู แปลงนานะครับที่ยังที่ยังไม่ได้เกี่ยวที่ยังเป็นข้าวเหลืองสีทองนะครับ ก่อนที่แสงของวันนี้จะหมดไปนะครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งนานะครับที่เป็นข้าวเหลือง กันแล้วนะครับ ก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ เป็นนาของ เอ่อหมู่บ้านนี้นะทุกคนนะครับไม่ไม่ใช่นาข้าวผมนะ นะครับไม่ไม่ใช่นาข้าวผมนะครับผมพา เอฟ ซี มาดู บรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้นะครับทุกคน ที่พระอาทิตย์น่ะมัน รับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ ข้าวที่นี่ก็เหลืองแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะได้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ ยังดีนะครับยังยังมีทุ่งนาให้เห็นนะครับ เพราะว่าบางแปลงเนี่ยเขาทำอ้อยนะครับ แต่ว่าโซนที่ผมมาถ่ายเนี้ยนะครับก็เป็นโซนที่ เขายังทำนาอยู่นะครับ ถ้าโซนที่ไปทางขวามือเนี่ย ฝั่งนู้นน่ะจะเป็นป่าอ้อยเลยนะทุกคน ซึ่งบ้านผมก็อยู่ไม่ไกลนะครับบ้านผมอยู่ตรงนี้ครับ เห็นป่าตรงนี้ไหมก็จะถึงบ้านผมเลยนะ ตรงนี้เป็นทางล้อที่ เจ้าของนาใช้ อ่าเป็นเส้นทางที่มานานะครับ อ่าก็จะเป็น ดินธรรมดานี่แหละนะครับ ไม่ใช่ลูกรังหรือว่าคอนกรีตนะครับ ข้าว อันนี้ก็คือถึงเวลาที่จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะทุกคน อืม เพราะว่าบ้านผมส่วนใหญ่เอ่อนิยมนะครับนิยมเอ่อทำข้าวกันนะครับ ข้าวก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเยอะกว่า แต่ถ้าพวกพวกอ้อยก็มีนะครับ อ้อยก็มีแต่อ้อยก็คืออาจจะน้อยกว่าข้าวหน่อย แต่ข้าวจะเยอะกว่าเขานะครับ นี่ครับข้าวเหลืองเลยนะครับ อันนี้ผมมาแค่ถ่ายเป็นวิว ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน นะครับข้างหน้าก็มีต้นตาลด้วย นี่นะครับทุกคน คือเราก็ต้องหาคลิปถ่ายนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าการทำ YouTube นะครับมันก็ต้องมีคลิป ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม ถึงแม้ว่ายอดวิวในคลิปอาจจะไม่เยอะแต่มันก็มีโฆษณาอยู่ ในคลิปนั้นๆเพราะว่าเราเป็นช่องที่ ผ่านสร้างรายได้แล้วนะครับ จริงๆดอกหญ้าก็สวยนะ นี่ครับ ดอกหญ้าก็สวยอยู่นะครับ ถ้ามองให้เป็นศิลปะแล้วเนาะ นี่ครับรวงข้าวนะครับ ก็เงียบสงบดีนะครับทุกคนนะครับ ดวงตะวันก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังดีนะผมก็ยังมา ถ่ายทันนะครับ พอดีแมงกะบี้ทำคลิปเล่าข่าวอยู่แล้วนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะเวลานี้มันน่าจะไปถ่าย ในนาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้ มีหนูนานะทุกคนนะนี่ มีรอยกินหญ้าแล้วก็มีรูของหนูนาอยู่ นะครับ อ๋อตรงนี้เขามาตัดหญ้า เนี่ยตรงนี้เขาน่าจะมาตัดหญ้าให้ วัวหรือควายกินนะครับ โอ้ข้าว นี่นะครับทุกคน รวงข้าวนะครับ โอ้โห นี่ ข้างหน้าก็เป็นเสียงรถอีแตนนะครับ รู้สึกว่านาแถวๆนี้นะครับเขาก็จะเริ่มเกี่ยวกันเกือบหมดแล้วนะครับ ที่ผมไปเมื่อกี้เขา เอ่อกำลังจะหว่านข้าวแล้วนะ ที่ผมมาเนี่ยเป็นเป็นแปลงที่เขากำลังจะเกี่ยวนะครับทุกคน อ่า เพราะว่าที่ข้างๆเนี่ยก็คือเขาเกี่ยวไปหมดแล้วนะครับ นี่บรรยากาศโคตรดีเลย นะครับทุกคนครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับ คือเราก็เป็นคนบ้านนอกอยู่แล้วเนาะนะครับบ้านเราก็ เกิดมาก็เห็น เขาทำนาแล้วอะนะครับเพราะว่าบ้านผมนะก็คือน่าจะเป็นภาคกลาง ภาคกลางตอนบนนะครับภาคเหนือตอนล่าง กำแพงเพชรจะไม่ไม่ไม่รวมกับภาคภาคเหนือนะครับเพราะว่าเราอยู่ข้างล่างเลยอะนะครับมันเป็นภาคกลางไปแล้วอะนะครับแต่ เขาก็บอกว่าเป็นภาคเหนือตอนล่างเป็นลูกครึ่งอะไรครับ เหนือล่างกลางบนอะไรก็ว่าไปนะครับ บรรยากาศดีนะทุกคนนะนะครับ อันนี้ผมเอามอไซค์ขี่มา ทางทางล้อเขาเรียกทางล้อเนาะ นะครับ เพราะว่าข้างๆบ้านผมอ่ะมันเขาทำข้าวโพดเขาเขาเกี่ยวไปแล้วแล้วก็ ข้างหลังเป็นป่าอ้อยป่าอ้อยไม่ค่อยไม่อยากไม่ค่อยอยากถ่ายนะครับ เพราะว่ามันสูงอ้อยอ่ะมันจะสูงนะครับ มันจะบดบังทิวทัศน์เลยนะครับถ้าเป็น ทุ่งนาเนี่ยนะครับมันก็จะ ต้นข้าวมันจะไม่สูงมากนะครับเนี่ย เต็มที่ก็เกือบเกือบเอวแค่นั้นเอง เราก็ยังเห็น นะครับยังเห็น ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยรู้สึกว่า จะมืดเร็วนะ นะครับ จริงๆอ่ะหกโมงเย็นหรือว่าหกโมงครึ่งเนี่ยยังไม่มืดเลยนะ แต่คราวนี้พอเริ่มเข้าสู่สู่ฤดูหนาวเนี่ย ประมาณสี่โมงครึ่งก็เริ่มครึ้มแล้วอ่ะ นะครับครึ้มเร็วมากเลยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเจ้าของนาเขาเขาก็มาเกี่ยวแล้วนะจริงๆเขาเขาก็เกี่ยวไปแล้วนะแต่ว่า แสดงว่าข้าวอ่ะมันแก่ไม่พร้อมกัน เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ เอ่อเขาเกี่ยวแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดู ตรงจุดที่เขาเกี่ยวแล้วนะครับ ครับแล้วก็ขี่บีดมานะครับผม นี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เขาเกี่ยวแล้วนะฮะ แล้วก็เดินลงไปนะครับ เราก็จะเห็นเห็นนี่เลย ฟางข้าวนะครับเดี๋ยวเจ้าของนาเขาก็มาจุดอะนะ นี่ครับฟางข้าว หรือเขาเรียกอะไรกองฟางเหรอ นี่ครับฟางข้าวนะสมัยก่อนเขาก็จะ เอาไปสีใช่ไหมอยู่กลางนาก็จะมีกองฟางใหญ่ๆ แล้วเราก็จะปีนขึ้นไปบนกองฟางแล้วก็กระโดดลงมา นึกถึงสมัยเด็กๆเนาะนะครับ คือทุ่งนาแถวๆนี้เนี่ยสมัยก่อนตอนที่ผมยังเด็กอะเนาะ ก็ <laughs> สมัยเด็กเราก็ไม่รู้หรอกนะเราก็หาล่าหนูหนูนา ก็จะมีตะกับเหล็กบ้าง ที่เป็นไม้ไผ่บ้างนะครับ แล้วก็มีปืนสำหรับยิงหนูแล้วก็ว่าไปนะครับเนี่ย แห้งหมดแล้วเนี่ยนะครับเนี่ย มีฟางนะครับ กลิ่นฟางชัดเจนนะครับ นี่ฟางข้าวนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับทุกคน ก็กองฟางนะครับ แต่ฟางข้าวมันคันนะครับทุกคน เนี่ยบางส่วนเขาก็จุดไฟเผาไปแล้ว ตรงนี้ยังผมคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานหรอก เดี๋ยวเจ้าของเขาก็มาจุดไฟเผานะครับ พอจุดไฟเผาปุ๊บก็นะก็ไหม้หมด นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ ทุ่งนายามเย็นๆนะครับทุกคน ได้ยินเสียงนกนกร้องด้วยนะครับนกที่มันกำลังจะเข้ารัง นะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ